สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเบญนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเบญจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลน่ารู้กันค่ะ ในเรื่องของฤดูฝนหรือ rainy นะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เด็กๆ จะมาเรียนรู้พร้อมกับคุณครูเบญนะ คุณครูเบญก็เตรียมนิทานเรื่องทำไมฝนจึงตกมาให้เด็กๆ ได้ดูกันค่ะ เด็กๆ ไปดูก่อนนะ เสร็จแล้วแล้วกลับมาพบกับคุณครูเบญค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ความรู้อะไรบ้างเอ่ยจากนิทานที่คุณครูเบญได้เตรียมมา ถ้าเด็กๆ คนไหนยังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะ พร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อากาศในฤดูฝนนะคะเด็กๆ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยจะมีอากาศที่เย็น มีฝนตกค่อนข้างบ่อย ลมพัดแรง อากาศก็จะชื้น ซึ่งในฤดูฝนของประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมของทุกปีค่ะ และในบางครั้งนะคะ เวลาที่ฝนตกลงมาเนี่ยจะทำให้เกิดเสียงฟ้าผ่าหรือฟ้าร้อง วัฏจักรในการเกิดฝนนะคะเด็กๆ เมื่อฝนตกลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหม มันจะแทรกซึมลงไปใต้ดินทำให้ระดับน้ำใต้ดินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจนเกิดเป็นกระแสน้ำหรือแหล่งน้ำค่ะ เมื่อกระแสน้ำหรือแหล่งน้ำเนี่ยเกิดกระทบกับแสงอาทิตย์ใช่ไหม จะทำให้น้ำเนี่ยระเหยขึ้นไปกลายเป็นไอ จากไอเนี่ยมันจะเกาะกลุ่มกันกลายเป็นไอน้ำหรือหมอก พอเกิดการ เกาะกลุ่มที่หนาแน่นมากขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นฝนตกอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ ในช่วงฤดูฝนนะคะ การแต่งกายของเด็กๆที่จะต้องป้องกันตัวเองเลยก็คือใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูท แล้วก็มีร่มหรือเตรียมหมวกไว้ค่ะ เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูเตรียมมาให้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ